ยังไม่ถึงโลน่าจะครึ่งโลได้ อ่ะตัดไปเลย ว้าว แม่เก็บไว้หลายลูกละ โอ้ สวยงามมากลูกนี้ แดดแรงๆ เขาก็จะสุกคาต้น แหวก แหวกปลา สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโปนิกกับแม่วันนี้อาทิตย์นี้ก็คือฝนจะตกทั้งอาทิตย์นั่นเอง เดี๋ยวแม่จะพาเพื่อนๆเนาะไปเก็บผักออก เพราะว่า พืชผักบางอย่างถ้าเจอฝนเขาก็จะไม่โอ้เอาเสียงฝนตกมาแล้ว ด้านหลังเดี๋ยวขอมารีวิวสั้นๆให้ดูว่ามินิอะควาโปนิกเนาะมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างเอาคร่าวๆพอเผื่อใครที่แบบเอออยากมาเริ่มต้นทำระบบเหมือนของแม่เนาะจะเริ่มจากไหนอะไรยังไงวัสดุอุปกรณ์หายากไหมอ่ะมาดูกันค่ะ ไว้บอร์ดพี่ไมเคิลติดให้เมื่อวานเนาะไว้เขียนว่าต้องเตรียมอะไรทำอะไรบ้าง แล้วก็ในคลาสเนาะแม่ขอพี่ไมเคิลว่าเออทำกระบะปลูกให้เอาพี่น้องพี่น้องของเราได้ดูสามแบบแล้วกันเนาะก็คือแบบแรกก็คือจะเป็น clay pebble ที่อาแม่ปลูกมะระเนาะอันนั้นก็คือจะเป็น clay pebble อันนี้ค่ะแม่ก็คือจะเป็นไฮโดรโคโค่เนาะที่เป็นก้อนก้อนดินเหนียวอัดเม็ดกลมแล้วก็มีขุยมะพร้าวเนาะทำให้ดูสามแบบแล้วก็อีกแบบหนึ่ง <laughs> ถ่ายตอนที่ยังไม่เสร็จให้ดูนี่แหละเออแล้วก็อีกแบบหนึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบน้ำลึกนั่นเองเนาะใครที่สนใจนะแม่ก็คือพยายามมารีวิวให้ดูแบบจะได้นึกภาพออกแล้วก็อันนี้ก็คือสองถังนี้ก็คือจะเป็นถังดักตะกอนแล้วก็บ่อบำบัดชีวภาพนั่นเองจะเป็นหัวใจหลักของอะควาโปนิกที่จะเปลี่ยนจากน้ำเสียให้กลายเป็นปุ๋ยให้กับกระบะปลูกพืชผักแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นบ่อปลาจริงๆคือแล้วแต่เราออกแบบได้เลยเนาะว่าจะใช้แบบไหนในการทำบ่อปลาเนาะแต่ว่าในคลาสก็จะมาแนะนำแล้วก็รอช่วยตอบคำถามว่าวัสดุแบบไหนโอเคกับระบบอะควาโปนิกบ้างอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นเก็บผักกันเลยค่ะช่วงหลังไม่ค่อยได้เข้ามาถ่ายตรงนี้ให้ดูเพราะว่าคือเขารกมากเนาะรกมากแล้วก็เดี๋ยวเอ่อแม่ก็จะมาเก็บมะระออกไปด้วยเลยเนาะอันนี้จะเป็นมะระพันธุ์สั้นแล้วก็มะระพันธุ์ยาวเนาะอันนี้คือจะเป็นล็อตสามแล้วนะเริ่มรกได้อีกแล้วเนาะใบเขาจะมาไวมากถ้าไม่ช่วยเลาะเขาอะมันจะไม่ได้กินเนาะอ่ะเดี๋ยวแม่จะไปเก็บอ่ะเก็บตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บด้านในต่ออ่าอันนี้จะเป็นพันธุ์สั้นเริ่มไป อันนี้สังเกตลายของเขาพร้อมให้เก็บเต็มที่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเก็บด้านในกันต่อค่ะนี่ตูดเขาเริ่มเหลืองแล้วเนาะตัดไปเลยค่ะ แหวก แหวกปลา มะระเนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคืออีกลูกหนึ่งนี้คือกำลังสุกนะอ่ะไปอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ ดูลูกนี้แก่แล้วก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะคือจะสุกแล้ว อ่ะตัดไปเลย อันนี้ เก็บเมล็ดไว้ ก็ถ้าเจอแดดแรงๆเนาะเขาก็คือจะกลายเป็นลูกสุกไปเลย เออคุณแม่จะไม่ได้ไปเก็บด้านในต่อแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บด้านนอกกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บบวบฝรั่งด้วยเนาะแล้วก็บวบฝรั่งมันจะมีลูกใหญ่ๆที่ต้องเก็บออก อ่ะลูกวันเนี้ยค่อนข้างสวยเนาะอันนี้ อันนี้จะเป็นแบบพันยาวนะ ฝนตกอ่ะ <laughs> ดูมะระสุกของแม่เนาะอันนี้คือเจอแดดแรงๆเขาก็จะสุกคาต้น <laughs> อันนี้สุกคาต้นอยู่ เมล็ดของเขาโอเคเลยนะเราเก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์ในปีหน้าต่อไปกันค่ะ อาทิตย์ที่ผ่านมาได้งานข้างนอกค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็นี่ไงพี่ไมเคิลมาช่วยแม่เนาะเมื่อวาน แล้วก็น้องฟักทองญี่ปุ่นเขาเริ่มมีที่ให้เลื้อย <laughs> เลื้อยออกแล้วก่อนหน้านู้นแน่นเอียดเลยแล้วก็จะเริ่มมองเห็นฟักทองชัดขึ้นเนาะเนี่ยค่ะน่าจะน่าจะโตให้เราอยู่นะเออนี่นี่นี่ แม่นับก็นับได้ประมาณเอาสิบกว่าลูกเนาะสิบกว่าลูกฟักทองญี่ปุ่นประมาณสิบลูกอ่ะเออ อันนี้ วันไหนดอกมาเยอะๆจะพาช่วยผสมเกสร เมื่อเช้าช่วยผสมไปดอกเดียว <laughs> ดอกเดียวนี่ แล้วก็ฟักทองอีกสายพันธุ์หนึ่งด้านหลังโตช้า พันธุ์เนี้ยเขาจะโตช้าเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเก็บมะเขือเทศกันเลยเห็นไหมมะเขือเทศบอกแล้วว่าได้งานมะเขือเทศตรงนี้ค่อนข้างจะหลากหลายสายพันธุ์ให้อันนี้จะเป็นมะเขือเทศที่เพาะกับดินเนาะแต่อีกฝั่งหนึ่งที่เราจะไปเก็บกันอันนั้นก็คือ <laughs> เขางอกจากน้ำแล้วก็ย้ายมาลงดิน อ่ามะเขือเทศพันธุ์สีชมพูที่ได้พันธุ์มาจากพี่ปุ๊กเนาะงอกให้หลายต้นอยู่แล้วก็เดี๋ยวแม่รอแจกจ่ายให้นะพันกระดิ่งเจออยู่หนึ่งต้นค่ะ <laughs> กระดิ่งสีเหลืองเออถ้าเพื่อนเห็น คลิปก่อนหน้าที่แม่ปลูกมะเขือเทศเนาะอ่ะก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็ทำค้างให้เขาแบบนี้เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนาะอีกฝั่งหนึ่งคือหนักมากค่ะ <laughs> พี่ไมเคิลมาช่วยทำค้างเมื่อวาน เนาะพืชผักของแม่ก็ประมาณนี้นะหญ้าขึ้นเต็มเลยเมื่อวานมาทำค้างให้มะเขือเทศใหม่ ขอให้เป็นระเบียบมากขึ้นเพราะว่าเวลาเขาเจอลมแรงนี่คือต้นหักไปเลยอะไรเงี้ยแม่ก็เลยเออต้องมาจับใหม่เนาะเนี่ยค่ะเวลาลมมาแรงๆอ่ะหักไปเลยแล้วก็หักหลายต้นด้วยเนาะเนี่ยค่ะพี่ไมเคิลก็มาช่วยจับด้วยเมื่อวานแล้วก็วันนี้เราจะเก็บออกเยอะเลยเนาะมะเขือเทศถ้าเจอฝนตกอะไรอย่างนี้แล้วเราไม่เก็บออกเนาะเขาจะกลายเป็นลูกแตกอะไรเงี้ย เห็นไหม เห็นไหมนี่คือเดี๋ยวเราต้องรีบเก็บออกอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฝนจะตกแล้วก็อันนี้สุกงอมเต็มที่เราจะมาเก็บกันแล้วก็เนี้ยค่ะสุกเยอะให้เราอยู่ก็จะมาเก็บกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บบวบฝรั่งที่กลายเป็นฟักไปแล้วเนาะ อ่ามาเริ่มต้นเก็บกันเลยค่ะบางช่อที่สุกเยอะๆแบบนี้แม่จะมาเอาออกไปหมดเลย <laughs> ตัดทั้งก้านไปเลย เออไปแปรรูปเดี๋ยวจะเอาเมนูมาฝากเห็นไหมอันนี้คือปลูกด้วยน้ำแล้วก็ย้ายเขามาลงดินนี่เยอะอยู่เนาะ โอ้เยอะอยู่นะ นี่ ทยอยเก็บไปแล้วบางส่วนด้วยก่อนหน้าดู เด็ดเขาออกค่ะตอนนี้ใส่ไปก่อน อู้ อ่า <laughs> ใส่ไปก่อน <laughs> เนี่ยมันสุกงอมแล้วแล้วก็ใส่ไปก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวแม่ก็คือจะมาเก็บต่อค่ะ เอาไปทั้งก้านเลย ค่อยไปเด็ดออกทีเดียว ชรึบ อืม ทยอยสุกแล้วเห็นไหม ดูฝั่งเนี้ยจะชัดขึ้น ป่ะเหลืออีกเยอะแล้วก็อันพวกเก็บตกพวกเนี้ย เดี๋ยวแม่ค่อยเก็บเนาะ นี่ อ่าโล่งได้อีกโล่งได้อีก อันเนี้ยสุกงอม อืม <laughs> ไม่รู้เป็นรูปร่างอะไรเนี่ยอ่ะให้ดูใกล้ๆสุกงอมอันเนี้ยค่อนข้างจะสุกงอม เนื้อนิ่มแล้วด้วยไม่รู้เป็นรูปร่างอะไรนะดูมือณตอนนี้ <laughs> เนื้อค่อนข้างนิ่มแล้วแล้วก็ทยอยกันสุกอยู่นะอ่าพวงเนี้ยแม่เอาลูกเดียวเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปด้านหลังกันต่อค่ะ หนามมะเขือเทศพันธุ์สีชมพูที่มาจากบ้านเราเนาะแล้วก็ เออเขาแข็งอยู่เขายังแข็งอยู่แต่ว่าสีคือได้แล้วนะใหญ่สุดประจำปีเนาะก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์อ้าว <laughs> หลุดมาเฉยเลย อีกลูกหนึ่งอ่ะเอาอีกลูกหนึ่ง แม่จะเก็บลูกใหญ่สุดไว้ทำพันธุ์ แจกจ่ายให้เพื่อนๆเนาะ อ่า นี่ค่ะ ได้พันธุ์มาจากพี่ปุ๊ก ได้พันธุ์มาฟรีเนาะ แจกจ่ายต่อ อ่า ไปเก็บพวงอื่นกันต่อค่ะ พวงนี้หนักมาก หนักเป็นโลเลยนะเนี่ย แม่จะเอาไปทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเขาทยอยสุกกันเนาะ ชรึบ ว้าว สวยมากอะ พวงเดียวหนักนะเนี่ย เออ เอาไปรวมกันกับเพื่อนๆของเขาเนาะ ด้านหลังเลย มะเขือเทศทั้งนั้นเลยวันนี้ ตอนนี้ขอเก็บไปเป็นพวงเนาะ เพราะว่าข้างบนก็ยังเยอะให้อีก ชรึบ นี่ เดี๋ยวจะเอาอันพวกเขียวๆไปตำน้ำพริกกะปิ แล้วก็อันเหลืองๆสุกงอมเต็มที่เนาะ ตัดไปเลย ชอบเก็บแบบมีขั้วแบบนี้ <laughs> ดูอันนี้งามงาม ทั้งเขียวทั้งเหลืองปนกันไป มาดูว่าใหญ่ขนาดไหนเห็นไหมดูมือของแม่อันนี้น่าจะประมาณสองโลสองโลกว่าได้แล้วมั้งเนาะนี่เป็นลูกแรกที่เอ่อค่อนข้างสมบูรณ์มากที่สุดที่แม่เก็บไว้ทำพันธุ์แล้วก็สังเกตว่าลูกอื่นเนาะเขาจะไม่ได้รับสารอาหารเขาก็จะฝ่อไปนะเพราะว่าสารอาหารมาที่ตัวใหญ่หมดเลยแม่ก็เลยต้องต้องเก็บลูกอื่นออกเนาะเดี๋ยวเราจะไปเก็บออกกันแล้วก็ฟักทองฝั่งเนี้ยฟักทองญี่ปุ่นฝั่งเนี้ยต้นเริ่มตายแล้วแล้วก็แม่ก็เลยปล่อยให้ต้นเขาตายเนี่ยค่ะ เป็นฟักทองญี่ปุ่น ปลูกตรงเนี้ยไม่ค่อยโอเท่าไหร่แล้วก็ในช่วงแรกคือไม่ได้ช่วยผสมเกสรด้วย นี่เลยค่ะลูกใหญ่มากอันนี้จะเอาออกเนาะเพราะว่าได้ลูกที่สมบูรณ์แล้วแล้วก็นี่ตัดออกไปเลยลูกใหญ่ใหญ่เพื่อน โอ้ sorry โดน ใบไปเกือบหมด นี่ ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเดี๋ยวเราจะเก็บกองกันไว้ อึช บวบฝรั่งล็อตนี้คือเขาจะไม่ค่อยติดลูกเยอะแล้วเพราะว่าเห็นไหมนี่เขาเริ่มแก่หมดแล้วค่ะแล้วก็เขาจะติดลูกไม่เยอะเท่าช่วงแรกๆละ หมุนอ่าหมุนหมุนก็ง่ายนี่ <laughs> ใหญ่หมดเลยฟาร์มข้างๆเขาฉีดอะไรสักอย่าง ด้านหลังได้แล้วสองสังเกตว่าอันเนี้ยแบบเนี้ยคือเขาเริ่มแก่แล้วนะแล้วก็ใครจะไม่เก็บออกละ ปล่อยเขาเลย เออตอนแรกกะจะเก็บออกเพราะว่าตูดเขาไม่สมบูรณ์ตอนเนี้ย <laughs> ไม่ทันแล้วเริ่มแก่แล้วสังเกตเนาะนี่สีเหลืองลูกนี้ขแมก็คือจะปล่อยด้วยเหมือนกันเห็นไหมเขาเหลืองแล้วอ่ะเออ ได้เก็บสามลูกไว้ทำแม่พันธุ์นะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บลูกนี้สังเกตว่าต้นเขาอ่ะจะแก่ๆแล้วนะ นี่อันนี้ก็ใหญ่เดี๋ยวจะมาเก็บลูกนี้กัน ถ้าเราไม่มีมีดเนาะใช้วิธีหมุนเนี่ยค่ะเขาก็จะหลุดออก ง่ายๆลูกโตด้วยนะนี่ แล้วก็เราก็จะมาเก็บลูกนี้ด้วย อ่าลูกนี้ค่อนข้างจะโอมากๆนะถ้าจะเก็บไว้เนาะแต่ว่า แม่เก็บไว้หลายลูกละโอ้สวยงามมากลูกนี้ ดู งามมากเรียวสวยมากเออ นี่ กองไว้ มาดูต้นนี้เยอะมาก เยอะมากเขาแย่งกันโตเนาะฟอฟอแบบเนี้ยหมุนออกไปเลยไม่ไม่ต้องเก็บไว้ ให้ลูกอื่นเขาโตเห็นไหมฟอ เพราะว่าลูกอื่นรอโตเต็มเลยอันนี้ก็ไม่โอนะ ทำกับข้าวได้ยังอ่อนๆอยู่หมุนออกไปเลย นี่ แล้วก็ที่เหลือเขาก็จะมีโอกาสได้โตเนาะ อ่าสี่ห้าลูก เห็นไหมต้นนี้ไม่มีลูกโตเขาก็เลย ติดลูกให้เราได้อีกตั้งเยอะตั้งแยะอ่าเห็นไหม ช่วยเด็ดเขาออกเนาะแล้วก็ลูกอ่อนๆก็จะมาได้อีกเรื่อยๆเลยนี่ เมนูจากบวบฝรั่งทำอะไรกินดี ลูกนี้งามๆเนาะเพราะว่าเขาเรียวยาวเนี่ยค่ะ พวกนี้คือมันไม่โออะเริ่มแก่ๆแล้วนะแล้วก็แม่เก็บไว้ทำพันธุ์สามลูกใหญ่ๆก็มารอดูกันว่าตอนที่เขาแก่เต็มที่เนาะเขาจะหนักสักประมาณกี่โลรอดูเมนูจากบวบฝรั่งของขแมกันต่อนะ เมื่อเช้าขแมก็ถอนแรดดิชออกเนาะเพราะว่าแรดดิชอันนี้คือเขามีอายุเกินเดือนกว่าแล้วอะเออ แล้วก็เขาเริ่มไม่โอแล้วก็เลยถอนออกไปเลยอะมันมันน่าจะกินไม่ได้แล้วเพราะว่าด้านในเขาก็จะเริ่มฟอๆเนาะถ้าแรดดิชอายุเกินเดือนกว่าอะไรเงี้ยเขาจะเริ่มฝ่อแล้วนะ นี่ค่ะอันนี้คือทิ้งอะ <laughs> ทิ้งหมดเลยเดี๋ยวแม่ปลูกใหม่แล้วกันเนาะ นี่ก็จะเป็นฟักทองญี่ปุ่นด้านในคือเหลืองแล้วก็แก่เต็มที่แล้วนะเก็บผักวันนี้มะเขือเทศย้ายจากน้ำมาปลูกลงดินเก็บมาทั้งก้านแบบนี้เลยเนาะค่อยไปเลาะออกจากก้านนะแล้วก็มีบวบฝรั่งค่อนข้างจะกลายเป็นฟักไปแล้วเนาะอันนี้มะเขือเทศมาเป็นพวงใครที่ชื่นชอบการปลูกผักทานเองแล้วก็ปลูกผักต่อยอดของแม่นะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยเนาะพบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าสวัสดีนะคะ บาย